ถ้าพูดถึงเครื่องเกมคอนโซลที่ขายดีที่สุดในโลกณขณะนี้ แน่นอนว่าทุกๆท่านที่เป็นเกมเมอร์สายคอนโซลทั้งหน้าเก่าและหน้าใหม่ ก็คงจะพูดเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่ามันคือเครื่อง PlayStation ทู ครับ ซึ่งใช่ครับ เพราะในยุคนี้คือยุคที่วงการวิดีโอเกมนั้นเฟื่องฟูที่สุด โดยตัวเครื่อง PlayStation ทู ณ ขณะนี้สามารถวางจำหน่ายไปได้มากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ล้านเครื่องทั่วโลกครับ ซึ่งเป็นยอดขายที่ทิ้งห่างจากอันดับที่ สอง เล็กน้อยอย่าง Nintendo ดี เอส ที่ทำยอดขายไปได้ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ล้านเครื่อง ซึ่งก็ต้องบอกเลยนะครับว่า Nintendo ดี เอส นั้นหายใจรดต้นคอ PlayStation ทู ไปอย่างฉิวเฉียดเลยจริงๆ และแน่นอนครับ เครื่องเล่นที่ขายดีในระดับปรากฏการณ์แบบนี้ ย่อมมีเกมดีๆให้เราได้เลือกเล่นเป็นจำนวนมากครับ ซึ่งท่ามกลางเกม PlayStation ทู นั้นมีอยู่ สิบ เกมครับ ที่สามารถวางขายได้ดีที่สุดตลอดกาลในยุคนี้เช่นกัน และนี่ก็คือการจัดอันดับ สิบ เกมที่มียอดขายมากที่สุดตลอดกาลบนเครื่อง PlayStation ทู นั่นเองครับ แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมเนื้อหาของคลิปนี้ ผมก็ต้องขอความกรุณาทุกๆท่านที่ได้รับชมคลิปนี้หรือคลิปอื่นๆในช่อง ถ้าคุณยังไม่ได้กด subscribe คุณก็สามารถกดติดตาม เพื่อที่จะได้รับชมเนื้อหาทั้งเก่าและใหม่ในช่องทุกสัปดาห์ครับ ส่วนถ้าคุณได้รับชมคลิปนี้แล้วถูกใจ ก็สามารถกดถูกใจให้กับคลิปนี้ได้ ผมก็จะขอขอบคุณเป็นอย่างมากเลยล่ะครับ มาเริ่มต้นกันที่อันดับที่ สิบ กันก่อนดีกว่าครับ และอันดับที่ สิบ ก็คือ Kingdom Hearts และอันดับที่ สิบ ของเราในลิสต์นี้จะเป็นเกมอะไรไม่ได้เลยนะครับ นอกไปเสียจากอีกแฟรนไชส์คู่บุญของค่าย Squaresoft ในขณะนั้นอย่าง Kingdom Hearts ในภาคที่ หนึ่ง ครับ โดย Kingdom Hearts วางจำหน่ายครั้งแรกในวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม ปี สองพันสอง บนเครื่อง PlayStation ทู พัฒนาโดยทีมงาน Squaresoft จัดจำหน่ายโดย Squaresoft ในญี่ปุ่น และต่างประเทศจัดจำหน่ายโดย Square Electronic Arts และ Sony Computer Entertainment ครับ Kingdom Hearts เล่าเรื่องราวของโซละ เด็กหนุ่มผู้เต็มเปี่ยมไปด้วยพลัง ผู้ซึ่งต้องต่อสู้กับกองกำลังแห่งความมืด ซึ่งเด็กตัวน้อยๆคนเดียวคงต่อกรกับเหล่ากองทัพแห่งความมืดไม่ได้หรอกครับ จริงไหม เพราะว่าเกมนี้หัวใจสำคัญอยู่ที่ผู้ร่วมเดินทางนี่แหละครับ คุณจะได้เดินทางฟันฝ่าอุปสรรคไปกับตัวละครจากค่าย Walt Disney ตั้งแต่โดนัลด์ดัก กูฟี่ หรือแม้แต่ตัวละครในการ์ตูนเทพนิยายฝั่งดิสนีย์แทบทุกซีรีส์ ยังไม่เท่านั้น เพราะตัวเกมถูกสร้างโดยค่าย Square ดังนั้นจึงทำให้ตัวละครจากเกม Final Fantasy นั้นได้เข้ามาร่วมมีบทบาทในเกมเกมนี้ ทั้งเป็นผู้ช่วยและเป็นศัตรูของเราเช่นกันครับ ตัวเกมจะมาในรูปแบบ Action Hack and Slash ซึ่งจะแตกต่างไปจากเกมค่าย Square ในยุคก่อนหน้าเป็นอย่างมาก ซึ่งณจุดจุดนี้จึงเป็นดั่งก้าวกระโดดสำคัญที่ทำให้ผู้เล่นหน้าใหม่ และแฟนซีรีส์ทั้งสองค่ายได้ก้าวเข้ามาเล่นเกมเกมนี้กันอย่างล้นหลามเลยทีเดียว อีกส่วนประกอบสำคัญที่เป็นตัวผลักดันให้ตัวเกมนี้ยอดเยี่ยมนั้น ก็คือกราฟิกยุคใหม่ครับ ที่สามารถถ่ายทอดให้เห็นถึงสีหน้า อารมณ์ของตัวละครได้อย่างชัดเจน ดูมีชีวิตชีวา ผนวกกับเพลงประกอบที่กินใจ นั่นทำให้ Kingdom Hearts กวาดคะแนนจาก Metacritic ไปที่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ Metascore ซึ่งรายได้ของเกมนี้นับตั้งแต่วันวางจำหน่ายในวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม ปี สองพันสอง นั้นอยู่ที่ ห้าล้านเก้าแสนชุดนั่นเองครับ อันดับที่ เก้า Final Fantasy สิบสอง มาต่อกันที่อันดับที่ เก้า นะครับสำหรับเกมที่มียอดขายที่ดีที่สุดตลอดกาล และใช่ครับนี่อาจจะเรียกได้ว่านี่คือยุคทองของค่าย Square เลยก็ว่าได้ครับ กับเกม Final Fantasy สิบสอง ครับ Final Fantasy สิบสอง วางจำหน่ายครั้งแรกในวันที่ สิบหก มีนาคม ปี สองพันหก บนเครื่อง PlayStation ทู พัฒนาโดยทีมงาน Square Enix และจัดจำหน่ายโดย Square Enix เช่นกันครับ โดย Final Fantasy สิบสอง เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นณดินแดนอีวาลิส ซึ่งเป็นดินแดนสงครามพิพาทระหว่างสองอาณาจักร อาเคเดีย และโรซาเรีย ทว่าราชอาณาจักรดามัสกา ดินแดนที่อยู่ระหว่างสองอาณาจักรที่เกิดสงครามทั้งคู่ ต้องถูกยึดโดยอาเคเดีย ทว่าองค์หญิงของเมืองดามัสกานามแอช กลับแข็งข้อตั้งกองกำลังเพื่อต่อต้านการรุกรานในครั้งนี้ โดย Final Fantasy ในภาคนี้มีจุดที่เป็นดังเอกลักษณ์ประจำภาค นั่นคือการผจญภัยของเจ้าหญิง และผองเพื่อน ที่ฝันว่าสักวันหนึ่งจะได้เป็นโจรสลัดอากาศ นำทีมโดย แวน ขับขี่เรือเหาะ บินผจญภัยไปทั่วดินแดน และกำจัดทรราชที่กล้ามาลองดีกับพวกเขา ซึ่งส่วนที่ล้ำยุคที่สุดในยุคนั้นคือระบบ Open World ซึ่งคุณสามารถเดินทางไปทั่วดินแดน และเสาะแสวงหาศัตรูที่ซ่อนอยู่ตามสถานที่ต่างๆ เพื่อต่อกรและเพิ่มประสบการณ์ให้ทั้งคุณและลูกทีมครับ คุณภาพชีวิตที่มีมากขึ้นในการเล่น ทั้งมุมกล้องที่คุณสามารถหันได้ สามร้อยหกสิบ องศา ตลอดจนระบบแกมบิตที่จะเปิดโอกาสให้คุณควบคุม เอ ไอ ของตัวละครระหว่างต่อสู้ได้ ตั้งแต่การจัดการอาวุธ เครื่องมือให้เหมาะสมกับแต่ละสายของตัวละคร จนไปถึงแท็กติกการต่อสู้ของเพื่อนๆอีกด้วยครับ ทั้งงานภาพ เสียง และเพลงประกอบที่ถูกยกระดับขึ้นอย่างก้าวกระโดด ทำให้ Final Fantasy สิบสอง นั้นทำคะแนนบน Metacritic ไปทั้งสิ้น เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ Metascore และได้รับโล่ Must Play ไปอย่างง่ายดายเลยทีเดียวครับ ในส่วนของรายได้นั้นทำออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมครับ โดยรายได้นับตั้งแต่วันวางจำหน่ายในวันที่ สิบหก มีนาคม ปี สองพันหก นั้นอยู่ที่ หก ล้านชุดนั่นเองครับ อันดับที่ แปด Tekken ห้า และนี่คือการกลับมาอีกครั้งหลังจากที่การจัดอันดับในครั้งที่แล้วกับ Tekken สาม ที่สามารถทำยอดขายอย่างน่าเหลือเชื่อใน PlayStation วัน Tekken ห้า วางจำหน่ายครั้งแรกในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม ปี สองพันห้า บนเครื่อง PlayStation ทู พัฒนาโดยทีมงาน Namco จัดจำหน่ายโดย Namco ทั่วโลก และ Sony Computer Entertainment ในทวีปยุโรปครับ Tekken ห้า คือเกมต่อสู้ที่ถูกยกระดับเรื่องกราฟิกมาจากภาคก่อนบนเครื่อง PlayStation วัน ได้อย่างเหนือชั้น โดยเรื่องราวของ Tekken ห้า เล่าต่อจาก Tekken สี่ ทันที หลังจากที่จินคาสมะได้แยกทางกับฮอนมารุโดโจ ตัวเกมนำเสนอตัวละครใหม่นามจินปาจิ มิชิมะ ผู้ซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งมิชิมะไซบัตสึ และยังเป็นพ่อของเฮฮาชิ มิชิมะอีกด้วยครับ โดยเนื้อเรื่องอีกด้านจะโฟกัสไปที่ตัวละครจินคาสมะ พระเอกสุดเท่ของเรา ที่จะต้องตะลุยต่อสู้กับ G Corporation ในภาคนี้ ตัวเกมมีการยกระดับการต่อสู้ตั้งแต่ด่านที่มีลักษณะพื้นที่ต่างระดับ ไปจนถึงการปรับแต่งตัวละครทั้งเสื้อผ้าหน้าผม ด้วยเงินที่สามารถหาได้จากการต่อสู้ในเกมครับ ซึ่งนี่คือครั้งแรกของระบบนี้ที่ถูกหยิบยกขึ้นมา โดยภาคนี้จะมีตัวละครมาให้คุณเลือกเล่นกว่า สามสิบสอง ตัวละคร ซึ่งถือว่าอุ่นหนาฝาคั่งเป็นอย่างมากเลยทีเดียวครับ Tekken ห้า ทำคะแนนบน Metacritic ไปได้ทั้งสิ้น แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ Metascore และยอดขายนับตั้งแต่วันวางจำหน่ายในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม ปี สองพันห้า ทำไปได้ถึง หก ล้านชุดนั่นเองครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่า Final Fantasy สิบสอง นั้นก็ขายได้ หก ล้านชุดเช่นเดียวกัน ดังนั้นทั้งสองอันดับนี้จึงเป็นอันดับ เก้า และ แปด ร่วมกันไปเลยครับ อันดับที่ เจ็ด Metal Gear Solid ทู Sons of Liberty แม่ผมลุ้นจนตัวโก่งเลยนะครับว่าสำหรับ Metal Gear Solid ว่าจะมีภาคไหนที่ติดอันดับมาในโผนี้บ้าง และก็ไม่ผิดหวังเลยครับ เพราะอันดับที่ เจ็ด นี้คือ Metal Gear Solid ทู Sons of Liberty ครับ Metal Gear Solid ทู Sons of Liberty วางจำหน่ายครั้งแรกในวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน ปี สองพันหนึ่ง พัฒนาโดยทีมงาน Konami Computer Entertainment Japan และจัดจำหน่ายโดย Konami ค่ายเกมที่เรารักนั่นแหละครับ โดยเรื่องราวของ Metal Gear Solid ในภาคนี้เกิดขึ้นในปี สองพันเจ็ด ถึง สองพันเก้า เมื่อ Solid Snake ต้องกลับมาในฐานะสายลับในองค์กร Philanthropy องค์กรที่จัดตั้งขึ้นเพื่อเปิดโปงการสร้างอาวุธร้าย Metal Gear ทว่าภารกิจในครั้งนี้กลับเป็นชนวนที่จะนำเขาไปสู่เรื่องราวที่ใหญ่กว่าที่เขาคิดในอนาคต โดย Metal Gear Solid ในภาคนี้จะมีการเปิดตัวตัวละครตัวใหม่ให้เราได้เล่น และนั่นก็คือ Raiden ชายผู้ใช้สมญานาม Snake ในช่วงแรกของภารกิจในปี สองพันเก้า ก่อนที่จะเปลี่ยนมาเป็น Raiden ในภายหลัง เขาเป็นดั่งตัวแทนของ Snake คนใหม่ ซึ่งจะต้องเข้ามาทำภารกิจในแท่นกำจัดของเสียจากน้ำมันดิบ Big Shell เพื่อกำจัดทีมทหารก่อการร้ายนาม Sons of Liberty นำทีมโดย Solidus Snake Metal Gear Solid ทู Sons of Liberty เป็น Metal Gear Solid อีกภาคที่ยกระดับทั้งงานภาพ gameplay ให้ทันสมัยมากขึ้น ทั้งการเล่าเรื่องที่ล้ำยุคล้ำสมัย ตลอดจน cutscene ที่ถูกทำออกมาบนเครื่องคอนโซลยุคใหม่ได้อย่างน่าทึ่ง อีกทั้ง gameplay ที่ว่องไว และละเอียดอ่อนตั้งแต่การลอบเร้น ไปจนถึงการจี้ตัวประกัน และการเข้าต่อสู้ที่ล้ำลึกสำหรับเกมในยุคนั้น Metal Gear Solid ทู จึงกวาดคะแนนบน Metacritic ไปทั้งสิ้นถึง เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นภาคที่ได้คะแนนสูงสุดในซีรีส์ Metal Gear Solid เลยทีเดียวครับ คำวิจารณ์ยอดเยี่ยมขนาดนี้เรามาดูที่ยอดขายกันบ้างครับ และ Metal Gear Solid ทู นั้นทำยอดขายตั้งแต่วันวางจำหน่ายในวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน ปี สองพันหนึ่ง ไปได้ทั้งสิ้น เจ็ดล้านสามหมื่น ชุดนั่นเองครับ สุดยอดมากๆคุณโคจิมะ ไม่เคยทำให้เราผิดหวังเลยจริงๆครับ ท่านเทพโคจิมะ อันดับที่ หก Grand Theft Auto ทรี และแล้ว gta ภาคแรกในโผนี้ก็ปรากฏตัวสักทีนะครับ กับ gta ภาคที่อาจจะเรียกได้ว่า เป็นการเปิดศักราชเกมของไอเดนทรชน คนปล้นรถ Grand Theft Auto ทรี ครับ gta สาม วางจำหน่ายครั้งแรกในวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม ปี สองพันหนึ่ง บนเครื่อง PlayStation ทู พัฒนาโดยทีมงาน ดี เอ็ม เอ Design จัดจำหน่ายโดย Rockstar Games ส่วนในญี่ปุ่นจัดจำหน่ายโดย Capcom ครับ แปลกใจเหรอครับ ไม่ต้องแปลกใจนะครับ เพราะว่าในยุคนั้น Rockstar ยังไม่ได้ใหญ่เท่า Capcom ครับ ขนาด Red Dead Revolver เกมภาคต้นของ Red Dead Redemption ยังจัดจำหน่ายโดย Capcom เลยครับ gta สาม เล่าเรื่องราวของคลอดตัวละครหลักหนุ่มใบ้ในเมือง Liberty City หลังจากที่เขาถูกหักหลังและทิ้งให้นอนเน่าโดยแฟนสาวของเขาหลังจากภารกิจปล้น ความแค้นมันสุมในอกชายคนนี้ คลอดถูกจับกุม และในระหว่างการเคลื่อนย้ายนักโทษ เขาได้หลบหนีออกมาได้สำเร็จด้วยการช่วยเหลือของบุคคลปริศนา เขามีภารกิจที่จะต้องล่าและแก้แค้นในสิ่งที่เกิดขึ้น ในขณะเดียวกัน เขาก็เริ่มไต่เต้าในวงการอาชญากรรมอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ gta สาม คือสุดยอดนวัตกรรมแห่งยุคในเวลานั้น เพราะนี่คือการเปิดตัวของเกม Open World ซึ่งในขณะนั้นขุมพลังของเครื่อง PlayStation ทู นั้นมากพอที่จะทำให้เราสามารถโลดแล่นไปในโลกอาชญากรรมได้อย่างอิสระ gta สาม มอบประสบการณ์ให้กับเด็กๆในยุคนั้น ได้ทำสิ่งที่โลกแห่งความเป็นจริงทำไม่ได้ มันได้ก้าวข้ามขีดของศีลธรรม และตั้งคำถามให้กับสังคม และสื่อประเภทเกมให้น่าขบคิดมากขึ้น แต่ทว่าเกมก็คือเกมอะครับ ดังนั้นขอบเขตของวิจารณญาณของผู้เสพสื่อจึงสำคัญ ด้วยนวัตกรรมที่เกมเกมนี้มอบให้กับวงการเกม และก้าวกระโดดที่สามารถสร้างแนวเกมใหม่ให้กับโลกใบนี้ ทำให้ gta สาม ได้รับคะแนนบน Metacritic ไปถึง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ Metascore รวมทั้งเกมนี้ยังได้โล่ประกาศเกียรติคุณ Must Play ไปอย่างไม่ต้องสงสัยเลยครับ ส่งผลให้ยอดขายของเกม gta สาม นับตั้งแต่วันวางจำหน่ายในวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม ปี สองพันหนึ่ง อยู่ที่ แปดล้านสามแสนห้าพัน ชุดเลยทีเดียวครับ อันดับที่ ห้า Final Fantasy สิบ และนี่ก็เป็นอีกครั้งนะครับสำหรับเกมในซีรีส์ Final Fantasy ที่ติดเข้ามาในโผนี้กับ Final Fantasy สิบ Final Fantasy สิบ วางจำหน่ายครั้งแรกในวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม ปี สองพันหนึ่ง บนเครื่อง PlayStation ทู พัฒนาและจัดจำหน่ายโดย Squaresoft ในญี่ปุ่น ส่วนต่างประเทศจัดจำหน่ายโดย Square Electronic Arts และ Sony Computer Entertainment โดย Final Fantasy สิบ เล่าเรื่องราวในสถานที่ที่มีชื่อว่า Spira ซึ่งดินแดนแห่งนี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจากแปซิฟิกใต้ ประเทศไทย และญี่ปุ่น โดยจะเล่าเรื่องราวของกลุ่มนักผจญภัยที่จะต้องเข้าปราบปีศาจร้ายนามซิน คุณจะได้เล่นเป็นตัวละครนามไทดัส นักกีฬาบลิสบอล รูปหล่อผู้ซึ่งเคยมีอดีตอันเจ็บช้ำหลังจากที่เจ้าซินทำลายบ้านเกิดของเขา และเขาต้องหาหนทางทุกวิถีทางในการกำจัดปีศาจร้ายตนนี้ให้จงได้ ตัวเกมได้ยกระดับด้านกราฟิกทั้งใน cutscene ที่เล่าเรื่องในรูปแบบภาพยนตร์ หรือ Cinematic Cutscene และกราฟิกในเกมที่ถูกสร้างขึ้นมาได้อย่างงดงาม ในรูปแบบสามมิติเต็มตัว ทั้งฉากที่เมื่อก่อนจะเป็นแค่ฉาก Pre-render แต่ตอนนี้คุณจะสามารถท่องไปในสถานที่ในฉากสามมิติจริงๆแล้ว อีกทั้งตัวละครที่จะมาในรูปแบบสามมิติเต็มตัวในสเกลมนุษย์สมส่วนปกติเช่นกัน ทั้ง gameplay และการเล่าเรื่องที่ลงตัว ผนวกกับตัวละครเอกที่น่าจดจำ ทำให้ Final Fantasy สิบ กวาดคะแนนไปจาก Metacritic ไปได้ทั้งสิ้น เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ Metascore และยังได้โล่ Must Play ไปอย่างง่ายดายเลยทีเดียวครับ ด้วยความนิยมผนวกกับคะแนนที่ท่วมท้นขนาดนี้ ไม่แปลกเลยครับที่ยอดขายของตัวเกมจะออกมาได้อย่างน่าประทับใจ โดยยอดขายของ Final Fantasy สิบ นับตั้งแต่วันวางจำหน่ายในวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม ปี สองพันหนึ่ง นั้นอยู่ที่ แปดล้านห้าแสน ชุดนั่นเองครับ อันดับที่ สี่ Grand Theft Auto Vice City มาแล้วครับกับอันดับที่ สี่ ในโผนี้ และนี่ก็คือ gta ที่ผมรักมากที่สุดในแฟรนไชส์ Grand Theft Auto ในทุกยุคทุกสมัย Grand Theft Auto Vice City ครับ Grand Theft Auto Vice City วางจำหน่ายครั้งแรกในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม ปี สองพันสอง บนเครื่อง PlayStation ทู พัฒนาโดยทีมงาน Rockstar North จัดจำหน่ายทั่วโลกโดย Rockstar Games และจัดจำหน่ายในญี่ปุ่นโดย Capcom ครับ gta Vice City เล่าเรื่องราวของ ทอมมี่ เวอร์เซติ อดีตชาวแก๊งที่เคยติดคุก หลังจากพ้นโทษ เขาจะต้องออกมาเผชิญในโลกแห่งอาชญากรรมอีกครั้ง และไต่เต้าไปจนถึงจุดสุดยอดของพีระมิดอันผุพัง ในเมืองโสมมที่เต็มไปด้วยอาชญากรรมและยาเสพติด Vice City ครับ นี่คือ gta เกมที่ หก ในแฟรนไชส์ที่ทาง Rockstar ได้เข็นเกมนี้ออกมาให้เราได้เล่นกัน และเป็น gta ภาคที่ต่อยอดจากภาคที่ สาม ออกมาได้อย่างน่าสนใจ โดย setting ที่ถูกเปลี่ยนไปจากเมือง Liberty City ที่คับคั่งไปด้วยตึกรามบ้านช่อง กลายมาเป็นเมืองริมหาดที่เต็มไปด้วยทัศนวิสัยอันแสนจะอภิรมย์และผู้คนอันเป็นมิตร gta Vice City ยกระดับรูปแบบการเล่นได้อย่างลึกซึ้งมากขึ้น ทั้งกิจกรรมในแผนที่ Challenge ต่างๆ ที่รอให้เราได้เข้าไปหัวร้อน รวมทั้งภารกิจปลุกปั้นธุรกิจสีเทาที่เปิดโอกาสให้คุณได้มีส่วนร่วมทั่วทุกมุมเมือง นี่คือก้าวกระโดดอีกครั้งที่สามารถสร้างความประทับใจให้ผู้เล่นอย่างผมไม่มีวันลืมเลยจริงๆครับ ซึ่งนี่จะเป็นครั้งแรกกับ gta ในรูปแบบ สาม มิติ ที่เราจะได้มีมอเตอร์ไซค์ได้ขี่อีกด้วยครับ เพราะในภาคที่ สาม ไม่รู้ทำไมมอเตอร์ไซค์หายไปไหนหมด โดยรวมเกมนี้อาจจะเรียกได้ว่านี่คือเพชรยอดมงกุฎอีกเม็ดหนึ่งของทีมงาน Rockstar North ด้วยคะแนนบน Metacritic ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ Metascore รวมทั้งได้รับโล่ Must Play ไปอย่างไม่ต้องสงสัยเลยครับ ซึ่งยอดขายหลังจากวันวางจำหน่ายในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม ปี สองพันสอง นั้นอยู่ที่ สิบล้านห้าแสนชุดด้วยกันครับ โอ้โห นี่มันกระโดดจากอันดับที่ ห้า ไปไกลมากๆเลยนะครับเนี่ย ไปลุ้นกันต่อดีกว่าครับว่า สาม อันดับแรกจะเป็นเกมอะไร และอันดับที่ สาม ก็คือ Gran Turismo โฟร์ ไม่พลาดเลยนะครับสำหรับเกมแข่งรถคู่บุญประจำเครื่อง PlayStation เพราะถ้าเกมที่เคยเป็นอันดับหนึ่งในใจชาว PlayStation หนึ่ง ไม่ติดอันดับ มันคงเป็นเรื่องที่แปลกมากๆเลยล่ะครับ กับ Gran Turismo โฟร์ Gran Turismo โฟร์ วางจำหน่ายครั้งแรกในวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม ปี สองพันสี่ บนเครื่อง PlayStation ทู พัฒนาโดยทีมงาน Polyphony Digital จะจำหน่ายโดย Sony Computer Entertainment นี่คือภาคที่ สี่ ของเกม Gran Turismo ที่วางจำหน่ายบนเครื่อง PlayStation ทู เป็นเกมที่ สอง บนเครื่องเครื่องนี้ ซึ่งแน่นอนครับ การกลับมาในครั้งนี้ของ Gran Turismo นั้น ได้ยกระดับเรื่องกราฟิกจากเครื่อง PlayStation หนึ่ง หลายเท่าตัว ซึ่งอย่างที่ใครหลายๆคนทราบครับ เครื่องเล่น PlayStation ทู ในขณะนั้นสามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้ นั่นจึงเป็นดั่งประตูให้ผู้เล่นได้แข่งรถยนต์ในสนามที่คนทั่วโลกนั้นขับเคี่ยวกันอย่างถึงใจเลยทีเดียวครับ ตัวเกมประกอบด้วยรถยนต์กว่า เจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด แบบจาก แปดสิบ แบรนด์ชั้นนำทั่วโลก นับตั้งแต่ยุคอดีตในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบหก จนถึงรถ concept car หรือรถยนต์ต้นแบบที่ขายจริงในปี สองพันยี่สิบสอง ซึ่งเรียกได้ว่าล้ำสมัยเป็นอย่างมากเลยครับ Gran Turismo โฟร์ ประกอบด้วยสนามแข่งขันกว่า ห้าสิบเอ็ด สนาม ซึ่งเป็นทั้งสนามที่ตัวเกม Gran Turismo นั้นได้สร้างขึ้นเอง และยังมีสนามจริงที่มีตัวตนอยู่จริงบนโลกใบนี้อีกด้วยครับ ตัวเกมกวาดคะแนนบน Metacritic ไปได้อย่างน่าประทับใจด้วยคะแนน Metascore ที่ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งรายได้หลังจากวันวางจำหน่ายในวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม ปี สองพันสี่ ผมต้องพูดเลยนะครับว่ามหาศาลมาก เพราะรายได้นั้นอยู่ที่ สิบเอ็ดล้านเจ็ดแสนหกหมื่น ชุดด้วยกันครับ เอาละครับ คราวนี้มาถึง สอง อันดับแรกแล้วนะครับ มาลุ้นกันต่อ และอันดับที่ สอง ก็คือ Gran Turismo ทรี A-Spec ไม่ผิดคาดนะครับสำหรับเกมลูกรักอีกเกมจาก Sony และนี่คือ Gran Turismo อีกภาคที่ได้เข้ามาอยู่ในอันดับที่ สอง ของโผนี้กับ Gran Turismo ทรี A-Spec ครับ Gran Turismo ทรี A-Spec วางจำหน่ายในวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน ปี สองพันหนึ่ง บนเครื่อง PlayStation ทู พัฒนาโดยทีมงาน Polyphony Digital และจัดจำหน่ายโดย Sony Computer Entertainment โดย Gran Turismo ทรี นั้นอาจเรียกได้ว่าเป็นเกมที่เปิดตัวมาพร้อมๆกับตัวเครื่อง PlayStation ทู เลยก็ว่าได้ครับในขณะนั้น ซึ่งนี่คือ Gran Turismo ภาคแรกที่ลงให้กับเครื่องคอนโซลในเจเนอเรชันที่ สอง ของ Sony PlayStation ซึ่งแน่นอนครับ การมาถึงของ PlayStation ทู นั้นสามารถยกระดับกราฟิกของตัวรถให้ทันสมัยและสมจริงสมจังมากขึ้นเป็นอย่างมากเลยทีเดียวครับ ทั้งพื้นผิวรถที่ดูเรียบไม่แตกหยักเหมือนใน PlayStation วัน อีกทั้งความเงางามประดุจดังภาพที่เห็นตรงหน้านั้นเป็นรถจริงๆ ทำให้ Gran Turismo คืออีกหนึ่งเกมแข่งรถที่ควรมีติดบ้านผู้ที่มี PlayStation ทู ในขณะนั้นทุกคนครับ โดย Gran Turismo ทรี A-Spec นั้นมาพร้อมกับโหมดการเล่นทั้ง Arcade Mode หรือโหมดเล่นอิสระที่จะมีรถยนต์หลากหลายชนิดมาให้เราได้ขับเคี่ยวกันอย่างสนุกสนาน และอีกโหมดหนึ่งก็คือ Simulation Mode หรือ Gran Turismo Mode ในญี่ปุ่น ที่พร้อมจะให้ผู้เล่นมือเก๋าทดสอบความสามารถในการผ่านแบบทดสอบ เพื่อปลดล็อกใบอนุญาตขับขี่ ตลอดจนเก็บแต้มเพื่อปลดล็อกรถคันใหม่ๆ สนามใหม่ๆ ลีกใหม่ๆ ให้แข่งขันอีกด้วยครับ โดย gameplay ที่เร้าใจผนวกกับงานภาพ เสียง ตลอดจน เอ ไอ ของคู่ต่อสู้ นั่นทำให้ Gran Turismo ทรี A-Spec กวาดคะแนนจาก Metacritic ไปได้ทั้งสิ้น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ Metascore และยังได้รับโล่ Must Play ไปอย่างไม่ต้องสงสัยเลยทีเดียวครับ ซึ่งในส่วนของรายได้นั้นแน่นอนครับ คะแนนดีขนาดนี้ รายได้ย่อมแปรผันตรงกับคะแนนเป็นแน่ครับ เพราะรายได้หลังจากวันวางจำหน่ายในวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน ปี สองพันหนึ่ง นั้นอยู่ที่ สิบสี่ล้านแปดแสนเก้าหมื่น ชุดเลยทีเดียวครับ และอันดับที่หนึ่งก็คือ สิ่งที่มึงต้องทำก็แค่ขับตามรถไฟให้ทันก็เท่านั้นเอง ซี เจ และใช่ครับ เพราะอันดับที่หนึ่งในลิสต์นี้ของเราก็คือ Grand Theft Auto San Andreas เกมที่ผู้คนต่างยกย่องสรรเสริญให้นี่คือ Grand Theft Auto ที่ดีที่สุดในแฟรนไชส์ gta San Andreas วางจำหน่ายครั้งแรกในวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม ปี สองพันสี่ บนเครื่อง PlayStation ทู พัฒนาโดยทีมงาน Rockstar North และจัดจำหน่ายทั่วโลกโดย Rockstar Games และในญี่ปุ่นเช่นเคยครับ จัดจำหน่ายโดย Capcom โดย gta ในภาคนี้เล่าเรื่องราวของพ่อหนุ่มดวงซวย คาร์ล จอห์นสัน หรือ ซี เจ เด็กหนุ่มที่ต้องกลับมาในย่านชุมชนของเขาในวัยเด็ก เนื่องจากข่าวร้ายที่แม่ของเขาได้เสียชีวิตจากเหตุฆาตกรรม ซึ่งการกลับมาในครั้งนี้ไม่เพียงแค่การตามรอยเพื่อสืบเสาะถึงปมแห่งการเสียชีวิตไปของแม่เพียงเท่านั้น แต่นี่จะเป็นการกลับมาของ ซี เจ เพื่อฟื้นฟูอำนาจของแก๊งในละแวกบ้านของเขาให้กลับมาเกรียงไกรอีกครั้ง ในเมืองที่เต็มไปด้วยผู้มีอิทธิพลและอาชญากรรมอย่างแซนแอนเดรสครับ gta San Andreas ได้ยกระดับการเล่น gta ครั้งสำคัญ เพราะไม่ใช่แค่กราฟิกที่ทันสมัยขึ้น แต่นี่จะเป็นครั้งแรกที่ gta ได้หยิบยกเอาระบบพัฒนาตัวละครให้ลึกซึ้งกว่าเดิม อาทิเช่นรูปร่างของตัวละครที่จะเปลี่ยนไปตามกิจกรรมที่คุณทำ ถ้าคุณกินเยอะ ซี เจ ก็จะอ้วนท้วนขึ้น หรือถ้าคุณหมั่นออกกำลังกาย ซี เจ ก็จะล่ำสันขึ้นเช่นกัน ซึ่งรูปร่างของ ซี เจ ก็จะมีผลต่อความฟิตและค่าความเหนื่อย หรือการโจมตีของตัวละครด้วย หรือแม้กระทั่งเส้นผมทั้งบนหัวและหนวดเคราบนใบหน้าของตัวละครก็จะยาวขึ้นตามช่วงเวลาที่ผ่านไปในเกม ซึ่งจุดนี้คุณสามารถไปร้านตัดผม และเลือกทรงผมใหม่ๆให้กับ ซี เจ ได้ตามใจปรารถนาครับ ตัวเกมในภาคนี้จะมีแผนที่ที่ใหญ่กว่าเกมภาคก่อนๆเป็นอย่างมาก เพราะ San Andreas จะสามารถแบ่งออกได้ถึง สาม ย่าน นั่นคือ Los Santos San Fierro และ Las Venturas ซึ่งอ้างอิงมาจากเมืองลอสแองเจลิส ซานฟรานซิสโก และลาสเวกัสตามลำดับครับ ด้วยความหลากหลายของทั้งภารกิจหลักและภารกิจรอง รวมทั้งเนื้อเรื่องที่เข้มข้น เคล้ามุกตลกเสียดสีจิกกัดสังคม และปะปนไปด้วยตัวละครที่น่าจดจำ ที่ถึงทุกวันนี้ทุกคนก็ยังคิดถึงพวกเขาอยู่ นั่นทำให้ gta San Andreas นั้นกวาดคะแนนจาก Metacritic ไปทั้งสิ้น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ Metascore และแน่นอนครับ gta San Andreas ยังได้โล่ Must Play ไปอย่างไม่ต้องสงสัย ด้วยความนิยมในระดับที่ว่าทุกร้านเกม PlayStation ทู ในยุคนั้น เราจะได้เห็นทั้งหัวดำหัวเกรียนนั่งเล่น gta ภาคเสื้อกล้ามกันแทบทุกจอ นั่นทำให้ยอดขายของเกมเกมนี้ทำไปได้ทั้งสิ้น สิบเจ็ดล้านสามแสนสามหมื่น ชุดเลยทีเดียวครับ สุดยอดมาก และนี่ก็คือทั้งหมดของ สิบ อันดับเกมขายดีประจำเครื่อง PlayStation ทู เป็นยังไงกันบ้างครับ มีเกมที่คุณชอบเกมไหนติดอยู่ในลิสต์บ้าง คุณสามารถนำมาแบ่งปันกันได้ใต้คอมเมนต์เลยครับ ส่วนใครที่กำลังคิดว่ายังมีเกมดังๆอีกหลายเกมเลยที่ไม่ติดมาในโผนี้ แล้วเกมต่างๆเหล่านั้นติดอยู่ในโผในอันดับที่เท่าไหร่กันบ้าง ในช่วงท้ายนี้เช่นเคยครับ ผมเลยอยากจะเอาเกมอันดับพิเศษมาให้ได้รับชมกันครับ โดยแต่ละแฟรนไชส์ผมจะเรียงลำดับเกมที่มียอดขายมากที่สุด ไปหาเกมที่มียอดขายลำดับถัดๆไปก็แล้วกันครับ เรามาเริ่มกันที่ Metal Gear อีกภาคหนึ่งก่อนแล้วกันครับ กับ Metal Gear Solid ทรี Snake Eater ถึงแม้ว่าจะไม่ติดท็อป สิบ แต่ก็ยังอยู่ในอันดับต้นๆครับ ในอันดับที่ สิบเก้า และสามารถทำยอดขายไปได้ทั้งสิ้น สี่ ล้านชุดเลยทีเดียวครับ ถัดมากับแฟรนไชส์คู่บุญอีกเกมครับ Resident Evil มาเริ่มกันที่ Resident Evil โฟร์ อยู่ในอันดับที่ ห้าสิบห้า วางจำหน่ายไปได้ทั้งสิ้น สองล้านสามแสนชุดเพียงเท่านั้นครับ Resident Evil Outbreak ไฟว์ วัน อยู่ในอันดับที่ หนึ่งร้อยสิบสาม วางจำหน่ายไปได้ทั้งสิ้น หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่น ชุดครับ Resident Evil Code Veronica X อยู่ในอันดับที่ หนึ่งร้อยสิบเก้า วางจำหน่ายไปได้ทั้งสิ้น หนึ่งล้านสี่แสน ชุดเพียงเท่านั้นครับ ส่วน Resident Evil Outbreak ไฟว์ ทู นั้นไม่มีข้อมูลเรื่องอันดับเลยครับ ขอข้ามไปแล้วกัน มาต่อกันที่ God of War ครับ เกมนี้ทั้งสองภาคอยู่ในอันดับที่น่าพึงพอใจเลยทีเดียวครับ เพราะ God of War ในภาคแรกนั้นอยู่ในอันดับที่ สิบสี่ กับยอดขาย สี่ล้านหกแสนหนึ่งหมื่น ชุด ส่วนในภาคที่สองนั้นอยู่ในอันดับที่ สิบหก ครับ กับยอดขาย สี่ล้านสองแสนสี่หมื่น ชุด ซึ่งตามมาติดๆเลยทีเดียว เอาล่ะผมขอแถมให้อีกเกมหนึ่งแล้วกันนะครับ กับแฟรนไชส์ Silent Hill ครับ ซึ่ง Silent Hill ที่ยังพอติดโผอยู่บ้างก็คือ Silent Hill ทู ซึ่งอยู่ในอันดับที่ หนึ่งร้อยหกสิบ เลยทีเดียว กับยอดขายเพียง หนึ่ง ล้านชุดเพียงเท่านั้นครับ ก่อนจะจากกันไปผมก็ต้องขอขอบคุณสมาชิกฐานทั้งเก่าและใหม่ ที่ได้เข้ามาอยู่ในกองกำลังจิ้งจอกสายฟ้าของผม ผมก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างมากเลยนะครับ ที่ได้กรุณาอุดหนุนค่าขนมให้ผม ได้มีแรงคิดคอนเทนต์ผลิตคอนเทนต์ดีๆทุกสัปดาห์ครับ ส่วนใครที่ต้องการอยากจะเข้าร่วมกองกำลังจิ้งจอกสายฟ้า คุณก็สามารถกดสมัครสมาชิกที่ด้านล่างได้ ผมจะรีบตามไป ซี คิว ซี คุณอย่างแน่นอนครับ สุดท้ายนี้ยังไงผมก็ต้องขอฝากทางช่อง Yarkdoonung X Yarklengame ทั้งบน YouTube และ Facebook เอาไว้ด้วย สัญญาว่าจะผลิตคอนเทนต์ดีๆออกมาให้ชมอยู่เรื่อยๆ แน่นอนครับ และตอนนี้ทางช่องก็มี Super Thanks แล้ว ถ้าคุณอยากจะสนับสนุนทางช่อง ก็สามารถส่งกำลังใจมาทางนี้ได้ ผมก็จะขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่ง สำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ มีแต่คนเฝ้าถามนะครับว่าผมจะ ซี คิว ซี Membership ในฐานยังไง ทำแบบนี้ครับ คนแรกเลยครับ คุณสุภกิจเป็นยังไงบ้างครับ อืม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  จ่อปืนซะหน่อยอืม สบายดีนะครับคุณสุภกิจ อยู่ดีใช่ไหมอืมอ้าวคุณชัดอืม นี่ ผมเห็นคุณโพลารอยด์กับคุณมัสลินยืนชิลอยู่ผมก็เลยมาทักทายซะหน่อยครับ นี่อืมรัดคอซะหน่อย ล้อเล่นนะครับล้อเล่นนิดอืมเอาอีกนิดนึงเอาอีกนิดนึง ล้อเล่นล้อเล่นนี่นี่ล้อเล่นไปอีกหมัด แล้วที่ request มาเลยนะครับคุณเชอรี่ครับนี่ผม ซี คิว ซี ให้สมใจแล้วนะครับ อยากโดน ซี คิว ซี ขนาดนี้นะครับเจอคอรัสรัดคอเข้าไปเลยครับ และคนสุดท้ายคุณพิงกี้ครับผมไม่รู้คุณพิงกี้เป็นผู้ชายผู้หญิงเอาเป็นผู้ชายไปก่อนแล้วกันครับหาผู้หญิงไม่เจอคุณพิงกี้ หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ หมับเขาให้